อ่า
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงาน บุญพารวยค่ะวันนี้มากันสามสาวสามใบเท้าค่ะ แต่ว่าออกกล้องคนเดียวก็บ่มาออกน้ำกันบุ
ให้ใจบุญออกโลด
ค่ะ วันนี้ก็จะมา
คุมกล้อง
แจ้งข่าวดีแม่ๆเนาะค่ะ บางคนก็ว่าเป็นหยังคือบ่เห็นชุดแปดอรหันต์ของอาจารย์วัดป่าว่าจันค่ะ หรือว่าโค้งสุดท้ายจังไดคือบ่เห็นเน้นว่าจัน บางคนก็ว่าตัวเลขก็น้อยหน่อยดอกแอดว่าจันจักเสียงเฮ็ดจังใดว่าจันมันใหญ่อยู่ดิค่ะแม่เนาะเขาเขียนใหญ่เติบอยู่ดิ
ไงอยู่
บางคนก็ว่าตัวหนังสือเอียงมันบ่เอียงจังได10 กล่องคุณแม่ ไปจอแผ่นแผ่นเดียวกันอยู่เนาะกราบขอโทษขออภัยแม่ๆเด้อที่
แม่
ตัวหนังสือบ่ตรงหรือว่าจังใดเนาะขอโทษขออภัยเดี๋ยว ทางแอดก็จะปรับปรุงให้เด้อค่ะแม่ หลายช่อง ต่อไปจะได้เขียนจัก3กระดาษเนาะค่ะมาวางกล่องไผกล่องมันกล่องไผกล่องมันอีหลีเด้อค่ะ
แม่นเพราะว่าให้มันตรงมันบ่ได้เอียงเนาะ
แม่มันเอียงค่ะอีหลี
จ้ะแม่นอยู่มันคิด
มันก็ดูแล้วมันก็บ่นั่นเนาะ
มันบ่งาม
แม่น
มันบ่งาม
มันบ่งามมันเอียง
ถ้าเฮาเบิ่งเฮาก็ยังบ่งามเนาะ
แม่น
เบิ่งยาก
ค่ะ แม่นเพราะว่าไปนำกัน
ก็จะปรับปรุงเอาเนาะปรับปรุงขึ้น
หมู่บ้านนั้นใจบุญค่ายากเอาน้องค่ะ ก็เลยบ่ได้ลงไปนำหมู่บ่รู้ว่าอิหยังแหน่บัดนี้ก็เลยโทรไปถามอาจารย์มื้อเช้านี่ล่ะโทรไปถามแล้วว่าเพิ่นเน้นตัวใดจังซี่เนาะ
อืม จ้ะ
อันดับแรกบ่ต้องเสียเวลาเนาะค่ะเว้าโลดเนาะเพราะอาจารย์วัดป่าซ่าเนาะค่ะโค้งสุดท้ายเนาะ
ค่ะ
อยู่ไสล่ะโค้งสุดท้ายนี่ล่ะที่เพิ่นก็ยังเน้นบนเม็ดเดียว ล่างเม็ดเดียวคือเก่าเนาะค่ะนี่เห็นบ่
เห็นค่ะเดี๋ยวปัด
นี่ ตรงใจบ่28ก็งามอยู่เด้อค่ะงวดนี้
บ่คือไผบ่แล้วก็บ่มีไผคือตัวนี้
อีหลีเนาะ
เนาะ
ตัวเดียวโดดๆค่ะ
เลข 28 แม่นบ่
แม่น
38 35ก็ยังมีเลขอาจารย์วัดป่าไม่ไปคือเด้งวดนี้ ค่ะ
บ่คือไผคือ
เลขนั่งริมฝาอันเลขอันนี้ก็บอกอยู่เนาะค่ะนี่คือเลขต่องวดตั้งแต่เพิ่นนั่งเอาอยู่ภูมิวัดมาค่ะเนาะ
แม่น
ค่ะ
ตัวนี้เนาะที่ลอยขึ้นมาแดงๆนะคะ
ค่ะ
แม่น
อันนี้ก็เป็นเลขริมฝั่งโค้งนะคะเพิ่นยังฟันที่ตัวเดิมคือเก่า738เนาะค่ะ
ค่ะ
กับ15เป็นเลขล่าง ส่วนเลข นางอยู่ภูมิวัดป่าเนาะค่ะเพิ่นได้735เนาะค่ะ73กระดังคักค่ะเพราะว่าท่านพิธาเพิ่นไปดึง อันเบิดจักสิซื้อได้ซื้อบ่ได้ บางเจ้าก็บ่รับเลยเนาะค่ะเนาะ สุดยอดมาก ในส่วนแปดอรหันต์ก็โชว์อันเดียวกันเลยเนาะ แล้วก็จะไปตามที่ปู่ฤาษีด้วยนะคะ
ค่ะ
ปู่ฤาษีเห็นบ่ค่ะ เห็นทุกช่องบ่ค่ะ
เห็นค่ะเห็นชัดค่ะ
ชัดเจน
ชัดเจนเลยค่ะ
ชัดเจนเนาะ ต่อไป
ชัดเจน ชัดเจน
ชุดแปดอรหันต์นะคะ ชุดแปดอรหันต์กันแม่ว่ามันหลายโตเนาะค่ะแม่ก็ซื้อตั้งแต่เฉพาะตัวที่วงเนาะค่ะ ตัวที่วง93ก็งามค่ะงวดนี้มาตรงกับ หวยซ่อง17ก็สวยนะคะ
ค่ะ
17เนี่ยอย่าลืมนะคะเลขอาจารย์วัดป่าถ้าไม่มาเลข ของอาจารย์ก็จะมาเข้าแปดอรหันต์ปั๊บเห็นบ่เลขเมื่อกี้ของอาจารย์รุดแต่ว่ามาเข้าชุดแปดอรหันต์ทั้งสองงวดเลยเด้
ใช่ ค่ะ
เนาะ ค่ะนี่ เอา อ่านไหนเนี่ยค่ะ
แม่น้อยอ่าน
ชุด8อรหันต์ค่ะ ของอาจารย์วัดป่า มีประจำงวดวันที่1 กค 66ค่ะ8ชุดด้วยกันมี18 17 16 3 93หลักศูนย์ก็มี06 04 05 08ค่ะ
เห็นไหมเห็นอยู่เนาะ
ค่ะเห็นค่ะ
อ่ะชัดเจนนะค่ะ
ตัวเน้นก็ที่วงกลมแดงๆนะคะ
ค่ะ
ตัวเน้นเนาะ
ค่ะ
ต่อไปนะคะปู่ฤาษีพันล้านโค้งสุดท้ายปู่ฤาษีพันล้านนะคะเมื่อวานเห็นเพิ่นว่องที่03นี่เนาะค่ะมันบอกค่ะช่วยหน่อย
แม่นเพิ่นเน้นให้ย้ำให้03
42นี่ก็ยังคือเก่ามันบ่ค่ะ
42ยังคือเก่า
ปากกาแดงมาให้นะคะของพารวยสีว่องไหมว่างว่าไม่ได้ลงไปน้ำมู
ค่ะ ปากกาแดง ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นเน้นตัวเดียว
ค่ะเน้นตัวเดียว42นี่ก็เป็นตัวรองน้ำเนาะ
ค่ะ
บนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียว
42 ตัวรองค่ะ
โอ้ยอันใจบุญกับฟันเห็นแต่แนวเก่าๆบ่แน่เด้อค่ะคนซื้อแต่72แหละมันสิเป็นไปได้อยู่บ่ของ3งวดติดพุ่นบ่
จังว่ากันเป็น
ตัวเก่าก็อย่าลืมนะ 90กับ30ที่ยังบ่ออกเนาะค่ะเนาะ
เนาะ ค่ะ
นี่
อ่ามาแล้วปู่ฤาษีพันล้านนะ
ปู่ฤาษีพันล้านเพิ่นบอกว่างวดนี้เพิ่นมั่นใจได้ว่าแต่อยู่ในหูเถอะอยู่ในถ้ำยังถูกเลยงวดนี้ว่าซั่น
อืม อ๋อ
มั่นใจได้มาล้านเปอร์เซ็นต์พุ่นแล้วเพิ่นว่า
ค่ะ
เอ้าตรงใจบ่ตรงใจอยู่ได้หนู30 93นี่แฮงตรงใจเลยค่ะมาตรงกันกับเลขอาจารย์วัดป่าพอดีตัวนี้เนาะชุด 8อรหันต์ไหม
ค่ะ
ชุด8อาหารมี93นำ
ค่ะ
ก็ตรงกันเนาะ93
ตัวเน้นเลยตัวนี้
ตัวเน้นเลยใช่ไหม
ตัว
ค่ะ
เน้นเพิ่น
ค่ะแล้วก็ยังมาตัวเน้นนะแต่53เอ้า53มันยังตรงกันเลยตัวนี้
อ๋อ
ตรง
ตรง
53 93โค้ง
อย่าลืมนะค่ะ
อ่า
สุดท้าย
พุ่มอยู่ที่วัดป่าส่วนมากของปู่ฤาษีจะมักเป็นลางตลอดเลยแต่เราไปสัมภาษณ์เนาะมีงวดเดียวที่แตก3ตัวที่เหลือกับบนก็จะเป็นของอาจารย์วัดป่าจังซี่นะแม่
แม่น แม่น
ค่ะ
ส่วนมากเด้
ค่ะ
ค่ะ
นี่งวดที่4ถ้ามันแตกอีกเนาะ
ค่ะ
มีงวดที่4แล้วเด้อปู่ฤาษีพันล้านเนาะค่ะงวดนี้มันบ่เคยมั่นใจอีหยังขนาดนี้อาจารย์วัดป่าก็สำคัญค่ะฝันดีคักว่ามั่นใจคักคือกันว่าเลขเพิ่นต้องออกคือกัน
แม่นค่ะเมื่อวานนี่เพิ่นแฮ่งมั่นใจค่ะเพิ่นบอกอยู่
ฝัน แม่นบ่ค่ะ
แม่น
มั่นใจอัน28น่ะเนาะ
จังได๋ก็ถูกแล้วว่า
นั่นจังได๋ก็ถูก
28
แต่ว่าคือมั่นใจ28บุนี่
ก็จังว่าคือบ่งามแท้แต่ก็เป็นได้คือกันเนาะ
จังว่า ก็เป็นได้เบิด
เลขเขาเอาลงทุกโตเนาะ
เลขนี่ ค่ะเป็นไปได้ทุกอย่างเนาะค่ะ
เจ้าหน้าที่แล้วค่ะ
หก ค่ะ
พี่แดนใต้ก็สำคัญเด้อค่ะ เอาเดี๋ยวไปเอาเลขใจบุญฟันให้เบิ่งน้ำแน่เนาะ
ค่ะ ใจบุญฟัน
เอออาจารย์ เออหลวงพ่อบวชใหม่ FC ถามอยู่ว่าเพิ่นให้ตัวใดแคปบ่ทันว่าซั่นค่ะ
เออ นี่ละ
แคปประท่านจัง
โอ้ไปน้ำกันเมดตัวนี้ สวยเบิดเลย
35ตรงกันค่ะ
ค่ะ
ว้า
เลขปูบวชใหม่นี่
เด็กปูบวชใหม่
งามนี่หนูว่างามทุกโตเลยมักเลยนี่80ยังมักน้ำเพิ่นเลยค่ะ
แมน
8035นะ
35สวยมาก ๆ เลยตัวนี้
สวยสองหาง
บ่หลาย
คันงวดใดได้มากกับซิบบอกนะเด้อ
แมนโลด
ถูก
ค่ะ
ค่ะ
สังเกตว่าเขาบ่ได้สัมภาษณ์เพิ่นหลายงวดได้พอเพิ่นมาฝัน
แมน
งวดนี้เพิ่นฝัน มากกับซิบบอกเป็นโตเลยว่าซั่น80 35ว่าซั่นก็สิสามโตในนี่ผู้นี้วินเอา
เอามารวมในหันก็งามเลยดิเนี่ย
ศูนย์
835035ได้คือกันค่ะ
เนาะแม่น
แมน
เอาแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ
อ้าว
โอ้ยยังติด
นี่ละพระบวชใหม่นี่ กำลัง คันได้ออกนี่แม่นโลด
ค่ะ
แม่นค่ะ
กำลังอัน
ถ้าได้ฝันได้เพิ่นได้ออกคลิปนี่เนาะ
คือจังงวดนั่นเนาะที่ว่า69แล้วก็มา99เนาะเพิ่นว่า9
แม่นค่ะ แม่น
ค่ะ
กับ6มันลิงมันซิ่งกันอยู่
แม่นอยู่
มันก็ออก69อีหลีเพิ่นให้เลขเทื่อละสองหางนี่ค่ะ
มันมาจังสีเพิ่นว่าแซมกันอยู่
เนาะ เพิ่นว่า 99นี่เห็นแล้วเนาะแต่ว่า
แม่น
6 กับ9มันกำลังอวยกันไปกันมาเลขก็ออกตอนนั้นอีหยัง
ค่ะ
69เลย
69เลย
ค่ะ
เนาะโอ้สุดยอดเลยค่ะ
กับ99อันหนึ่ง
แม่น
99กับแม่น
ออกทั้ง99ทั้ง69เนาะ
ค่ะ
นี่งาม ของอาจารย์ไข่ก็คงสิได้เห็นแล้วล่ะเนาะลงคลิปให้เบิ่งแล้วเนาะ ตอนนี้ของไผอีกวะนี่ พอเรื่องที่ได้สัมภาษณ์อยู่ตอนนี้ก็อยู่หน้าพอเรื่อง
ค่ะ
<laughs> ของเส้นหน่อยพาด้วยก็สำคัญเด้อเอา
อยู่นะ อ่ะ
ของเส้นหน่อยพาด้วยก็ตรงกันครับอันอาจารย์วัดป่าตัวนี้
ตรงกันตัวมีฟันสองตัวหนึ่งดิ
นี่
โอ้วงกลม
บู๊ยแม่นหมดตัวนั้น
ปาด
ทั้ง 29
แต่ว่าเสี้ยนหน่อยเฮ็ดไว้แตะกอนหมู่พุ่นเด้อค่ะ
39กับ 5
นี่ทั้ง
อ๋อ
บ่ได้เลียนแบบไผทั้งสิ้นค่ะ
29
ออกก่อนเนาะ
แต่
แม่น
ออกคลิปก่อน
ว่า ฟังดีๆเด้อค่ะออกช่องยามไหนบ่ออก <laughs>
คันออกช่องยามใดนี่แล่นหนีโลดค่ะ
ของเส้นหน่อย ค่ะแล่นหนีโลดยามใดก็ยามนั้น สี่งวดที่เฮาบ่สัมภาษณ์น่ะเพิ่นถูกตลอดค่ะท่านผู้ชมมันก็30ล่างตรงๆบ่ต้องกลับ
ค่ะ
แต่งวดนี้ก็รอติดตาม
ค่ะ
นี่แหละของเสี้ยนหน่อยผ้ารวยค่ะ
สิเป็นจังได
ค่ะ
ค่ะอันนี้คือของเส้นหน่อยพารวย
แล้วก็ แยกบนแยกล่างด้วยค่ะงวดนี้
ค่ะ แยกข้างบนแยกล่างให้ด้วยเนาะ
โอ้แยกบนแยกล่างเนาะ
ค่ะ
เอาใจงบหน่อยเนาะถูกใจ
ค่ะ
ค่ะ
งบหน่อยปันยัง
แยกบนแยกล่าง เนี่ย ข้างล่างนี่ เล่นได้แล้วค่ะ เอาได้ เอาได้
ล่างทางนี้
ล่างอยู่ซ้ายมือเด้อ
ห่วยมาตรงโอ้ย20กันยังมักเลยตัวนี้
20 29
2029
20มาตรงกับพี่แดนใต้
22ค่ะ เลือกเอารถในนี่ละข้างล่างเอาเลย
เนาะ
ค่ะบ่22กับ20หรือ29นี่ล่ะสองอย่าง
สองมาแท้ๆเนาะ
ค่ะมาแน่นอน
ค่ะ
แต่ว่า จักสิอยู่จุดใด
แม่
ของในนี่เนาะ
เดี๋ยว4 โมงแลง มื้อแลงมันก็บอกแล้ว
ค่ะฮู้ดอกว่าอยู่ไสค่ะ
22ก็ยังทันได้ออก บัดงวดที่ซื้อ73งวดนี้คือสิอันเนาะ
73 93 53เด้อมื้อนี้
วันศุกร์เนาะ7มาแน่
แม่นเอารถ
วันนี้
วันเสาร์
มาโชว์ของใจบุญให้น้ำแน่ มีแค่นี้ล่ะ เลขเจ้าของฝันแต่ว่าเลขที่ชอบก็มีอยู่เดี๋ยวจะให้เบิ่งในอีกไลฟ์สดอีกอันนึงเนาะ
นี่ก็คือใจบุญฝันแม่นเด้อค่ะ คันใจบุญได้ฝันตองวดนี่ ซ้ำจับว่างเด้อค่ะ
ขวดลีโอก็ยังมีคือเก่าเด้อค่ะมื้อนี้
ค่ะ ซ้ำขังไว้ล่ะนี่
073ก็ระวังในเด้อค่ะ ก็บ่แน่ได้หาออก730ลดแล้วงวดนี้ถ้าสิเป็น
แม่นค่ะ ออกตรงๆ
เนาะ
ค่ะ
ขวดลีโอในกระตาเนาะเอาห้อยไว้แต่ว่าเจ้าของไปกินเบียร์สิง
ค่ะ
อายุบุญพารวยหรือว่าพ.ศ.เกิด17ก็งามเนาะค่ะคันฝันเห็นเกี่ยวกับบุญพารวยยามใดเนาะค่ะจังนั้นบ่เป็น07จะเป็น17ทันทีเลย
บ่พลาดเลย
ค่ะ
ค่ะ
เอา เวลาพอได้ไปค่ะ
ค่ะ 10 นาทีแล้วค่ะ
โอเคเนาะ
ได้แล้ว โอเค
ค่ะ
คลิปนี้ก็เอาซ้ำนี้เนาะค่ะเพราะว่ามื้อนี้เวลามันจั่นจ่อเฮาต้องได้ไปสรุปหลายสำนัก
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็อยู่หน้าพ่อเรื่องต่อไปก็จะเป็นสัมภาษณ์พ่อเรื่องเนาะค่ะ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเจบุญขออวยพรให้แม่ๆ FC ถูกหวยรวยเบอร์เนาะค่ะรวยยกช่องไปน้ำกันประจำงวดวันที่1กรกฎาคมเนาะค่ะมื้อนี้เนาะค่ะเฮงๆรวยๆปังๆค่ะขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ